สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ กลุ่มวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมกลุ่มที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะสาธิตวิธีการทำมะยมแช่อิ่มนะคะ ค่ะวัตถุดิบหลักของเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ 1นะคะ มีมะยมสดนะคะ 2นะคะ น้ำปูนขาวค่ะ หรือน้ำปูนแดงก็ได้นะคะ ค่ะ 3ค่ะ น้ำตาลค่ะ 4นะคะ เกลือค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เป็นการละลายเกลือกับน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วละลายเกลือลงไปนะคะ คนจนเกลือละลายนะคะ เมื่อละลายเกลือเสร็จแล้วก็นำน้ำเกลือมาตั้งพักไว้ให้น้ำเย็นนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นน้ำเกลือที่พักไว้จนเย็นแล้วนะคะ จากนั้นก็นำน้ำปูนที่ตกตะกอนแล้วนะคะนำแต่น้ำใสๆข้างบนมาใส่ในน้ำเกลือค่ะ จากนั้นก็นำมะยมที่เตรียมไว้นะคะ มาใส่ในน้ำเกลือกับน้ำปูนที่เตรียมไว้พักไว้1 ชั่วโมงค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาระหว่างที่เรารอมะยมนะคะ เราก็จะมาทำน้ำเชื่อมกันค่ะ ค่ะ แล้วก็นำน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปในน้ำที่เดือดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายค่ะ ค่ะระหว่างที่ ค่ะเมื่อเราได้น้ำเชื่อมแล้วนะคะ เราก็จะพักน้ำเชื่อมไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็นำมะยม ที่เราแช่น้ำไว้1 ชั่วโมงนะคะ มาแช่ในน้ำเชื่อมไว้1 คืนค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้มะยมที่แช่น้ำเชื่อมเอาไว้แล้วนะคะ1คืนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำมะยมที่แช่เอาไว้แช่น้ำเชื่อมเอาไว้1คืนนะคะนำไปตั้งไฟนะคะ ตั้งด้วยไฟอ่อนๆค่ะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะน้ำมะยมตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วทำการคนไปเรื่อยๆนะคะ
เราจะคนจนตัวของน้ำตาลนะคะ ซึมเข้าไปในตัวของมะยมนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำไปรับประทานได้เลยค่ะ
มัดเสร็จแล้วใช่ไหม
นะคะคือมะยมที่เราคนมาจนมันเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำเชื่อมเริ่มซึมเข้าสู่ตัวมะยมแล้วนะคะกำลังจะได้ผลิตภัณฑ์มะยมแช่อิ่มตามที่ต้องการนะคะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มะยมที่ เคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ตักมะยมนะคะ เพื่อกรองน้ำเชื่อมออกค่ะ แล้วไปพักไว้ให้แห้งค่ะ
เออ ถอนหายใจอะ
แค่นี้นะคะเราก็ได้ผลิตภัณฑ์มะยมแช่อิ่มนะคะ ขั้นตอนทุกวิธีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
I'm gonna pick up the pieces and build a Lego house. And if things go wrong, we can knock it down. My three words have two meanings, but there's one thing on my mind. It's all for you. And it's dark in a cold December, but I got you to keep me warm. If you're broken, I will mend you, and I keep you sheltered from the storm that's raging on. Now, I'm out of touch, I'm out of love. I'll pick you up when you're getting down. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of sight, I'm out of mind. I'll do it all for you in time. And out of all these things I've done, I think I love you better now. Now I'm gonna paint you by night.